สวัสดีปีใหม่ปี 2567 ทั้งปีใหม่ไทย แล้วก็ปีใหม่จีนเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช่ดวงชงนะ ก็สามารถเลื่อนไปฟังคำทำนายโหราศาสตร์ไทย นาทีที่ 4 เป็นต้นไปได้เลยครับ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ของปี 2567 นะ ก็นับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะครับ เรียกว่าวันตรุษจีน นักกษัตริย์ของปี 2507 นี่แหละครับ ก็คือเป็นนักกษัตริย์ของปีมะโรงนะ มะโรงธาตุอะไรนะครับ ก็เป็นมะโรงธาตุไม้นะครับ นี่พอเป็นมะโรงธาตุไม้เนี่ย มะโรงเนี่ยครับตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะเขาก็เรียกว่าเป็นปีชงนะไม่ถูกกับปีจอนะนี่ปีจอเองนะครับ ก็มีในหลายภาคส่วนไงมีหลายธาตุนะครับ อย่างปีจอในปี 2489 ก็เป็นปีจอธาตุไฟนะ ปีจอในปี 2501 เป็นธาตุดิน 2513 เป็นธาตุทองนะครับ 2525 เป็นธาตุน้ำ 2537 เป็นธาตุไม้ 2549 เป็นธาตุไฟนะครับนี่เนี่ยปีจอก็มีหลายธาตุแบบนี้นะ ปีจอที่จะต้องระมัดระวังผลกระทบนะครับ มากที่สุดก็คือปีจอในปี 2513 นะ เพราะเป็นเหมือนไม้กับทองนะ เป็นดาวพิฆาตกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องระมัดระวังหน่อยนะ การระมัดระวังก็คือมีสติให้มากขึ้นนะ ทำบุญมากขึ้น เติมกุศลให้มากขึ้น นะ เวลาจะไปปะทะอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็ต้องเบรกตัวเองไง ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ก็เรียกนิ่งไว้สงบไว้อย่างเงี้ยครับ ใช้หลักพุทธนะ ก็คือใช้ศีลห้านี่แหละนะ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะ ไม่ไปลุกลาม ไม่ไปต่อยตีเนี่ย มันก็ไม่เกิดเรื่องถูกไหม ไม่ไปลักขโมยของนะ พอไม่ไปลักขโมยของใครนะ มันก็ไม่มีเรื่องถูกไหม ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย ไม่ไปเอา คนอื่นเขาเข้ามาในชีวิต ไม่เพิ่มเติม อะไรที่เป็นตัวโลภตัวอยากนะ มันก็ไม่เกิดปัญหาเห็นไหมไม่ไปนินทาว่าร้าย ไม่ไปพูดส่อเสียด ไม่ไปเบียดเบียนทางคำพูดอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ก่อเกิดปัญหาเห็นไหมนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เท่านั้นเองนะครับ มีสตินะก็คือไม่ดื่มสุราเมรยะมัชฌะเลยนะครับ ก็มีสตินะ ประคองสติเอาไว้เห็นไหมพอมันมีครบทุกอย่างนี้นะ ต่อให้ปีชงอะไรเข้ามา มันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ รวมถึงว่า เติมบุญเติมกุศลนะไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ทำสมาธินะวนๆไปในลักษณะแบบนี้นะถ้าใครกังวลนะมันก็จะช่วยให้นะครับ เหมือนมีบุญใหม่มาเติมบุญเก่า หนุนนำให้ชะตาชีวิตเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้นะครับ อย่างนักกษัตริย์ที่เป็นปีจอเนี่ยสมมติไฟไปเจอไม้เห็นไหมไม้มันมาเสริมไฟอยู่แล้วถูกไหมเวลาจะจุดอาหารทำกับข้าวนะก่อฟืนอะไรใช้ไม้ก่อเห็นไหมไฟก็ลุกโชติช่วงนะครับ มันก็ยังมีข้อดีไงนะว่าเป็นปีที่ยังเสริมดวงทำให้เฮงได้อย่างเงี้ยนะ ปี 2501 เนี่ย เป็นจอธาตุดินนะครับต้องระมัดระวัง ก็ถือว่าไม้ทิ่มดินใช่ไหมดินมันก่อเกิด กับไม้เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรมันต้องอารมณ์อร่วยไงนะมันจะไปเถนตรงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีให้เขาบ้างนะครับแต่ว่าดินเสริมให้ไม้เนี่ยนะก็มีให้เขาบ้างอย่างเงี้ยนะครับมีความหนักแน่นนะเข้ามาในชะตาชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะฮะนี่ตัวเสริมไม้เนี่ยครับเพิ่มอีกตัวนึงก็คือปี 2525 ถูกไหมเราเป็นนักษัตริย์ปีจอธาตุน้ำ น้ำเนี่ยเติมไม้เต็มๆอยู่แล้วนะทำให้ไม้เจริญเติบโตทำให้ไม้งอกงามนะก็เรียกว่าทำทานบริจาคทานนะทำการกุศลเนี่ยเสียสละนะอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มีหลายๆอย่างเจริญงอกงามขึ้นได้นะไปเทกระจาดงานเทกระจาดเนี่ยครับมันก็ช่วยให้สบายใจขึ้นมาได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีจอก็ไม่ต้องกังวลใจมากนักนะเพราะปกติมันก็ชงกันทุกปีนะครับเคราะห์เหมือนกันเคราะห์ดวงดาวโหราศาสตร์ไทยมันก็เข้าทุกปีนะ เพราะนั้นนะครับแล้วก็มีวิธีในการทำบุญรับใช่ไหมพอทำบุญรับเนี่ยเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็กลับร้ายกลายเป็นดีให้กับดวงชะตานั่นเองทีนี้นะครับเรามาพูดถึงโหราศาสตร์ไทยกันต่อลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับมีดาวพระพฤหัสนะเป็นดาวประจำตัวของเรือนชะตานะครับนี่ดาวพฤหัสเนี่ยนะโคจรไปได้ตำแหน่งดีกำลังดีนะในเรื่องของ ความคิดความอ่านนะการศึกษาต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ชาวมีนนะครับปี 2567 จึงเด่นนะในเรื่องของการทำงานโดยใช้สมองนะครับหมายถึงว่ากลุ่มวางแผนงานเนี่ยนะครับก็จะถือว่าโดดเด่นนะ นี่นะครับดวงแบบนี้นะครับเหมาะกับการเรียนใช่ไหมจะไปสมัครสอบจะไปเรียนต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าในช่วงจังหวะของเปิดศักราชมาปีใหม่สากลนะมกราคมปีใหม่จีนนะกุมภาพันธ์นะครับ ชาวมีนเองนะครับ ถือว่ายังมีความโชคดีในเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับเพราะนั้นถ้าเดือน มกรานะกุมภาพันธ์2เดือนนี้นะครับใครที่จะไปสมัครสอบเพื่อให้ได้คะแนนสูงๆนะไปสมัครสอบแบบภาษาอังกฤษอะไรนะครับเพื่อให้ได้คะแนนเอาไว้ใช้ในการสมัครงานทำงานต่อหรือว่าเรียนต่อต่างประเทศอะไรนะครับก็ถือว่ายังเป็นช่วงจังหวะเป็นมงคลดีนะครับให้กับเรือนชะตาของตัวชาวมีนเองอยู่นะครับนี้ดาวในลักษณะแบบนี้ ความเป็นมงคลนะครับในเรื่องของปีใหม่นะครับมันก็มีเข้ามานะให้กับชาวมีนด้วยนะครับเวลาไปขอพรนะเช่นเป็นนักเรียนนะหรือเป็นคนทำงานแล้วจะไปขอพรเรื่องการศึกษาเนี่ยถือว่าดีนะเช่นจะไปสมัครงานที่ไหนจะไปเรียนที่ไหนต่อดีนะเขาขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะขอให้ได้คะแนนดีๆนะครับก็ถือว่าดีเลยนะรวมถึงว่าเหมาะกับการนะครับไหว้พระนะเสริมดวงเสริมชะตาขอพรเรื่องทรัพย์นะ ให้พระช่วยเรื่องทรัพย์นะให้พระช่วยเรื่องเงินเรื่องการลงทุนต่างๆให้มีคนมาอุปถัมภ์ให้มีคนมาช่วยเหลือนะจะทำอะไรต่างๆนานานะครับก็ขอให้เงินไม่ขาดมือนะเพราะฉะนั้น ทั้งปีใหม่สากลปีใหม่จีนเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนขอพรเรื่องทรัพย์อย่างเดียวเลยนะจะได้เฮงๆนะครับมีโชคดีนะครับมีความร่ำรวยเข้ามาซึ่งในเรื่องของความโชคดีเนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาแหละนะแต่จะมาช้าหน่อยนะจะมาในช่วงไหนล่ะมกราอาจจะยังไม่เห็นเด่นชัดนะครับความโชคดีทางทรัพย์ความโชคดีทางการเงินหรือว่าโชคลาภเนี่ยนะจะมาให้เห็นเด่นนะในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนแล้วนะครับ ชาวมีนก็จะมีความเฮงนะกลับเข้ามาช่วยนะให้ดวงชะตานั้นดีขึ้น นี่ก็อยู่ที่แต่ละว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมันจะมีบุญกุศลติดตัวนะครับมากน้อยเพียงไหนนะถ้ามีมากก็ได้ลาภก้อนใหญ่ถูกไหมเพราะว่าดาวพระพฤหัสของดวงชะตาเนี่ยยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ในภพกระดุมพระการเงินของดวงชะตาอยู่เลยนะก็จะมีโชคดีมีลาภก้อนใหญ่มากๆเนี่ยนะครับเข้ามาในช่วงจังหวะต้นปีของปี 2567 นี้เลยนะครับแต่ถ้าใครแบบบุญเดิมน้อยหน่อยนะบุญใหม่ก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็อาจจะได้เบาๆอ่ะ เช่นว่าเดินไปนะเจอเหรียญ5 บาทอะไรเงี้ยนะก็จะมีเข้ามานะเพราะฉะนั้นชาวมีนเนี่ยถึงถือว่ามกราคมกุมภาเป็นช่วงจังหวะของการเติมบุญเติมกุศลไหว้พระไหว้เซียนไหว้เทพขอพรให้กับดวงชะตานะเกิดความร่ำรวยนะครับให้มงคลตลอดทั้งปี 2567 นะนี่มาดูในเรื่องของเนื้องานกันบ้าง เนื้องานเนี่ยนะครับมกราเนี่ยนะยังมองว่าปัญหาใหม่ๆนะมันจะมีเข้ามาให้แก้ไขอยู่นะพอไปลุยปุ๊บนะบางทีมี ปัญหาที่ เขาเรียกงานใหม่ๆเข้ามาพองานใหม่ๆเข้ามามันก็มาขัดหน่อยนะเพราะว่าตัวของโปรเจกต์เดิมงานเดิมต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมีคงล้นมืออยู่ไงเพราะฉะนั้นชาวมีนเนี่ยครับยุ่งๆหน่อยนั่นเรื่องของงานในช่วงของ มกราคม ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับบุคคลอื่นนะก่อเกิดการถกเถียงก่อเกิดการแบบ ปัญหานะครับในคำพูดนะครับรวมถึงว่าการแสดงความคิดเห็นนะเพราะฉะนั้นในตัวนี้มันเราควบคุมได้ด้วยอารมณ์มันไม่ใช่ว่าเขาจะมาทะเลาะกับเราหรอกนะควบคุมได้ด้วยอารมณ์จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการประชุมเข้ามานะครับตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาเลยนะเพราะฉะนั้นชาวมีนเองนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับรับมือนะครับในสิ่งเหล่านี้ที่มันจะมีเข้ามานะครับที่ดาวในลักษณะแบบนี้นะพอทำไปปุ๊บนะพอมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา งานเก่าก็มาท่วมท้นนะ ล้นหน่อยนะครับเพราะนั้นอาจจะมีทั้ง สิ่งที่เคยทำส่งไปแล้วนะโปรเจกต์ที่เคยทำส่งลงไปแล้วต้องกลับมาคุยใหม่ต้องกลับมาเจรจาใหม่นี่นะก็ถือว่าจะเป็นปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ชาวมีนเองนะสามารถเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับดาวข้อดีนะมันยังมีด้วยนะครับจากการลักษณะแบบนี้นะเช่นว่าเราไปเคยไปแบบพบลูกค้ามากลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มที่เราอยากได้มาเป็นลูกค้าของเราใช่ไหมสมมติกลุ่มเซลล์ ก็เป็นการจังหวะนะเดือนมกรานะครับไปตื้ออีกสักรอบหนึ่ง ถึงแม้จะยังไม่สำเร็จหรอกมกราเนี่ยไปตื้ออีกสักรอบหนึ่งนะเป็นการพบปะลูกค้าเก่า เห็นไหมแล้วพอเข้าสู่กุมภาพันธ์นะครับลูกค้าเหล่านั้นก็จะใจอ่อนแล้วไงนะพอเข้าสู่ปลายเดือนของเดือนมกราคมเนี่ยลูกค้าก็จะเริ่มใจอ่อนและ หันกลับมานะครับยอมรับข้อเสนอต่างๆที่ทางชาวมีนเนี่ยไปเสนอเอาไว้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับให้กับดวงชะตานะครับพอไม่มีข้อตกลงปุ๊บนะสำเร็จแล้วเห็นไหมง่ายเลยนะนี้ดวงในจังหวะลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับใครมองหางานนะครับใครมองหางานก็มีโอกาสทองนะเข้ามาอยู่นะครับก็จะแบ่งเป็นหลายๆช่วงแหละนะสำหรับ ชาวมีนแต่ก็ถือว่าภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยโอกาสทองมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งเดือนมกราคม จนถึงประมาณสักกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับใครรอคอยงานอยู่นะก็อย่าลืมเติมบุญนั่นแหละเติมบุญตักบาตรทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็ช่วยให้ว่าชาวมีนนะครับได้รับเลือกนะสมัครงานใดๆก็จะได้รับเลือกนะครับเข้ามานะครับ มีนเองเนี่ยครับจะมีของความวุ่นวายนะผลัดเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ มีเข้ามาตั้งแต่สักกลางเดือนมกราคม เพราะนั้นนะครับอย่าลืมนะมันจะมีความเครียดนะโรคเครียดนะครับโรคความวุ่นวายความเจ็บป่วยเงี้ยเข้ามาได้ด้วยนะก็เน้นไปตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนะนี่ถ่ายในเรื่องของสุขภาพเคราะห์นะเคราะห์ต่างๆอุบัติเหตุต่างๆนะ มันจะมาเด่นนะครับในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะ ป่วยเนี่ยเขาเรียกว่ามา มกราใช่ไหมแต่ป่วยไม่มาก พอมากุมภานะเป็นเคราะห์นะเคราะห์จากภายนอกนะครับ ตัวนี้แหละนะครับก็ต้องเตือนว่า ต้องให้ชาวมีนเองนะมีสติดีๆตลอดเวลานะบางทีทำอะไรเนี่ยเชื่อมั่นตัวเองนะ บางครั้งเนี่ยไปเชื่อคนอื่นเขาอาจจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดาวชะตาของตัวเราเองมันยังเด่นอยู่ไงนะเชื่อมั่นตัวเองนะครับเชื่อในลางสังหรณ์จิตสัมผัสที่เกิดขึ้นนะครับของตัวเราเองเท่านั้นนะก็จะนับว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับให้กับดวงชะตาของชาวมีน เคราะห์กุมภาอยู่นานไหมอยู่ไม่นานนะอยู่ไม่นานมาแค่พักเดียวนะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับก็ประมาณสักครึ่งเดือนแรกนะของเดือนกุมภาพันธ์พอพ้นจากนั้นไปแล้วนะก็สบายใจได้นะครับจะมีเกณฑ์ได้รับโชคแล้วไงอย่างที่บอกนะเดือนกุมภาเข้ามามีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ได้รับโบนัสก้อนใหญ่เห็นไหมมีแต่เรื่องดีๆนั้น เข้ามาแล้วนะครับนั้นอย่าลืมหนุนดวงชะตาให้กับตัวเราเองด้วยนะ มาดูในส่วนของความรักนะครับชาวมีนเองเนี่ยนะบางครั้งนะครับเขาเรียกว่าดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะใครอยู่ใกล้ก็จะเกิดความอบอุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยนะชาวมีนนะครับบางครั้งนะเขาเรียกว่าคู่รักอาจจะแอบไม่ไว้ใจเรา ต้องมาตรวจสอบต้องมาจับผิดกันหน่อยแล้วนะเสน่ห์เปล่งปลั่งไหมช่วงนี้โดดเด่นไหมเรื่องนี้นะทีนี้นะครับคู่รักก็พอมาจับผิดก็ระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงนะครับปากเสียงกันมีวาจาต่อกันนะครับแล้วก็ปล่อยเฉยไปนะสบายๆไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับจะระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงท้ายๆนะของเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับเรื่อยยาวมาตลอดทั้ง เดือนกุมภาพันธ์นะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกนะยังไงก็ถือว่าคนรักก็รักเราแล้วนะเขาถึงได้มาหึงมาหวงนะครับในดวงชะตานี้นะถ้าเป็นคนโสดล่ะนะก็มีโอกาสนะครับในการพบเจอคู่ของคนรักนะครับเข้ามานะแต่มันจะมาจากแบบ เหมือนไปในแหล่งที่เราสบายใจนะเช่นแบบไปทะเลไปรับลมนะเจอกันในห้างสรรพสินค้าเจอกันโดยบังเอิญอะไรเงี้ยนะยังพอมีเข้ามาอยู่นะครับให้กับชาวมีนเพราะฉะนั้นทำหน้าตาสดใสไว้นะ ดวงชะตาเราจะได้มีคนเข้ามาเยอะๆครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี 2567 ครับ